สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับบรรยากาศหลัง ฝนตกน้ำนองครับ ของเขาว่านักแล้วของคนอื่นอาจจะนักกว่าเขาครับ นี่ก็ใจ ต่อสายยาง <laughs> ของไผ่พูครับ ไหลมากับน้ำครับ จัดให้เลย ดูดน้ำออกครับ นี่ดูดแบบธรรมดาครับ ไม่ได้ใจน้ำมัน บ่ไหวครับ โอ้โหมันจะมาให้มาได้ครับ รุนแรงขนาดเลย น่าจะแรงที่สุดในรอบปีนี้นะครับ ดึงน้ำได้ไว้อยู่ ต่อระบายอันเก่าก็มีอยู่ครับ ดูดน้ำออกอยู่ ต้องใจเวลาหลายวันอยู่ครับ ถ้าฝนตกลงมาแท่งนะ โอ้โหว่าในบ่อนี่มีแต่ น่าจะมีแต่เศษไม้ครับ เศษกิ่งไม้ เศษไม้ไผ่ครับ ไหลลงมากับน้ำนี่ สารพัดครับ มา พอแล้ว มีแต่ขยะครับ นี่ยังดีของผมยังมีต้นไม้นะ คอยบังกระแสน้ำไว้ครับ น้ำก็ระบายออกพอสมควรอยู่ครับ จะติดเครื่องสูบน้ำเนอะก็ อันตรายครับ ติดละไว้ เกิด ฝนตกน้ำนองมาครับนี่ เสียนักครับ เสียหายนักขึ้นครับ น้ำมันเข้ามาตั้งตรงนี่ครับ คันบ่อมันต่ำ มันก็เลยลากเข้ามา ถ้าคันฝั่งปูนสูงมันก็จะบ่เข้าครับ อันนี้ต้องแก้ไขละปีหน้า นี่ปลาไปพอผลงานครับ ผลงานน้ำปลาไหลหลาก รุนแรงขนาดไหน นี่ยังแค่ซอบๆนะครับ ไหลเบาๆ เมื่อตะคืนผมมาพอนี่ น้ำแห้งไปประมาณศอกหนึ่ง แต่ก็ไหลแห้งไหลเจียวครับ เจียวขนาดเลย ระดับมันอยู่ สูงประมาณนั้นครับ เทียบกับคันบ่อ คันบ่อปลา นี่ครับ น้ำจะมาประมาณนี้ ต้นหวายนี่ครับ ระดับน้ำ จากพื้นดินตอนนี้ครับ สูงไปถึงระดับต้นหวายในประมาณ เมตรสี่สิบครับ นี่คือระดับน้ำที่มันมาครับ นี่ครับ ระดับน้ำที่มันไหลมา ระดับนี้เลย มันไหลมาตั้งนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ มันไหลไปตั้งตรงครับ ลากเข้าตรงครับ แม่น้ำเส้นนี้ถ้าดูธรรมดาแล้ว มันเป็นแม่น้ำ ไหลแบบ บ่ค่อยแห้งครับ แต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆอ่ะมันจะมีหลายห้วยไหลมารวมกัน การปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็คือข้าวโพด มันทำลายหน้าดิน หมดสภาพครับ งานหยาบเลยครับ ต้นไม้ล่ม โก้นขวาง ตางน้ำครับ ต้นไม้ก็ไม่ใช่ต้นน้อยๆครับ อายุเป็นสามสี่สิบปีแล้ว น่าจะเกินสามสิบปีซ้ำเนาะ สองต้นครับมาเดี๋ยวนี้ งานหยาบเลย น้ำมันมาแห้งเกินครับ นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องมาเคลียร์นี่ครับให้มันมันมีตางน้ำไหลพ่อง แต่อันนี้คงต้องรอก่อนครับ ก็จะตัดได้นี่แหม น่าจะเป็นเดือนๆครับ ต้นมันใหญ่มันสูงครับ ปวดหัวเลย พระเจ้าก็บ่ได้เข้ามาพอครับแต่สังเกตแล้วว่า มันมาหันยอดไม้ครับ มาหันยอดก็ไม่ คิดว่ามันน่าจะลงละ ลงแต่ครับ สองต้นนี่ <laughs> เป็นของ หน้าฟังปุ้นครับ คนละเจ้าครับ แต่มันโกนมาฟังผม เอาเรื่องเลย จะไปตัดจะได้ ไม้กับต้นใหญ่เหี่ยก็ นี่ก็ต่อครับต่อไข่กับหูนี่ ดึงมาได้นะครับโดนฝังไปละ กระแสน้ำมันพุ่งตรงมาทางนี้ครับแล้วต้นไม้มัน ขวางอยู่ คือณเวลานั้นก็คงบ่มีอย่างมาต้านทานอยู่แล้วครับ มันรุนแรงขนาดเลย ของผมยัง มีความโชคดีครับ โชคดีอยู่น้อยหนึ่ง ที่ว่า ก้อนหินมันบ่ค่อยเข้าในสวนในนาครับ แต่ว่าเรื่องทรายนี่มันเต็มที่แล้ว เต็มตรงเลยครับทราย เข้าก็พยายามจะลุกครับ แต่ก็คงยากอยู่ เละเทะครับ นี่ก็คง เนี่ยนะต่อมาได้แล้วครับ ทำหน้าต่อมาได้แล้ว อันนี้คือสาเหตุที่ผม พยายาม ปรับเปลี่ยนครับ ปรับเปลี่ยน ลดพื้นที่นาลงแล้วก็ มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ ผมเคยโดน หนักๆแบบนี้ตอนปีห้าเจ็ดครับ ปีห้าเจ็ดนี่รุนแรงเหมือนกัน จะรุนแรงกว่านี้ก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวรอ มีฝนมีอย่างลงมาครับ ข้าวอาจจะฟื้นอยู่ ด้วยความหวังครับ แต่ที่แน่ๆคือซ้ายครับ ซ้ายเต็มหมดแล้ว ถ้าสภาพซ้ายเต็มตรงขนาดนี้มันบ่ค่อยขึ้นแล้วครับ เขา มันก็หมดกำลังใจแล้วครับ ตายดีกว่า เพราะมันโดนไป <laughs> รอบสองรอบแล้วครับ แบบนี้นี่มันเหลือแล้วครับ ขยะกลางตรงก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ มีแต่ขวด ขวดเต็มร้อย ขวดเครื่องดื่มครับ เต็มตรงเลย ปีนี้นี่ ความหวัง <laughs> ความหวังจะเก็บเพียงไว้นักๆนี่หมดเก็บแล้วครับ หมดเลย อาจจะต้อง ไปซื้อเปลือกข้าวโพดครับ ต้อง ซื้อเปลือกข้าวโพดตุนไว้ละ เพราะว่าจะรอแค่เพียงแห้งนี่มันได้ครับ มันต้องปรับครับ <laughs> มันต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตละ ขยะ ปีบครับ น่าจะปีบ สารพัด มันออกมาเนี่ย <laughs> ดูครับ ระดับน้ำ อยู่สูงบนบน เข้ายังคืนสภาพมาน้อยหนึ่ง ก็ยังดีครับ แต่ข่าวว่า เดี๋ยวมันจะมาทำลูกหนึ่งครับ <laughs> ก็สู้กันต่อไปครับ เมื่อก่อนตอนน้ำท่วมปีห้าเจ็ดผมยังไม่ได้เลี้ยงวัวนะครับ แต่ตอนนี้เขา มีงัวมีควายครับ เราก็ยัง ได้อย่างเสียอย่างครับ แปลงหญ้ามันอาจจะ โดนน้ำ ปัด มันตูบมันอย่างห้องก็เป็นธรรมดาครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่ครับ ก็ใช้ชีวิตก็ให้เหมือนหญ้าครับ โดนเหยียบโดนย่ำ ก็บ่ตายครับ บ่มีทางตายแล้ว มันก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ เวลาได้แสง นี่ผมตัดไป ชุดก่อน เมื่อสองสามวันก่อนครับ <laughs> เละเทะครับ โอ้ ธรรมชาติก็คือธรรมชาติครับ เวลาธรรมชาติเอาคืนนี่มัน รุนแรงครับ นี่ดีอย่างปลูกหญ้าปลูกอย่างไว้นะ หญ้ามันก็ช่วยยึดเกาะ หน้าดินครับ เดี๋ยวรถ มีแท็กมาขนขยะไปขวางครับ เพราะมันเหมือนมีตีขวางเลยในสวน เดี๋ยวต้นกล้วยมื้อนี้อาจจะเอาไปปลูกต่อครับ ดูแล้วเป็นกล้วยไต้กล้วยน้ำว้านี่ ปลูกได้อยู่ งามอยู่ครับ ไหนๆเปิ้นก็เอาไม้ให้เอาแล้ว พระแม่คงคาส่งมาให้ครับ จัดครับปลูกต่อเลย แต่หญ้านี่มัน น่าจะใจบ่ได้นะครับตอนนี้ รอมันขึ้นไหม ดูระดับคีเปอร์ที่มันไหลเข้า มา สุดๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวพอต้องพูดหน่อย ตีห่างหมดไปกับน้ำ อันนี้ผมวางแผนว่าจะตัดหญ้าแปลงนี่นะ หมดเลย <laughs> ว่าได้ตัดแล้วครับ สภาพ เข้ากำลังงามครับ เสียหายนักๆก็จะมีอยู่สองสามไร่นี่ครับเพราะว่าน้ำมัน เข้ามาโดยตรงเลย ต้องมาเคลียร์ เอาขยะมันนี่ออกก่อนครับ เดี๋ยวมันก็คงจะมาให้มันเรื่อยๆครับ ก่อนจะเข้าเดือนตุลาเนี่ย ก็ จัดไปครับ มากับพร้อมครับพร้อมเสมอครับ <laughs> พร้อมเสมอ ขยะบางอย่างนี่ก็คงต้องรอ ช่วงพุ่นละครับ เข้าหน้าหนาวพุ่นละถึงจะเคลียร์ออกให้หมด จากตรงจากหนา มันหนักเกิน ก็ ใครที่เจอ ภัยพิบัติช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับ <laughs> สู้ๆครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราครับ แนวโน้มของปริมาณฝนมันก็จะมีเพิ่มขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปีครับ ถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบเก่าอยู่ เราบ่มีทางที่จะอยู่รอดครับ เราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต เราจะมาคอยรอแต่ ความช่วยเหลือของ หน่วยงานรัฐนี่มัน มันล้าสมัยไปแล้วครับ มันบ่ทันสมัยเลย บ่ทันการ ต้องช่วยเหลือตัวเก่าครับ ยุคนี้ <laughs> สุดๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ